สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับเป้รถอัลติสมือสองเกรด A นะครับ วันนี้ยามเย็นนะครับ พามาดูรถโฉม Minor Change มีประมาณ สี่สิบ คันที่เป็นโฉม Minor Change ปี สิบแปด นะครับ ปี สิบแปด ปี สิบเก้า ปี ยี่สิบ ตัว New ตัว All New ตัว Sport ตัว S Sport ตัว S ตัว S นะครับ หนึ่งจุดแปด S ก็มีให้ครบหมดเลยนะครับ อยากได้คันไหนทัก Line ไอ ดี โทรมานะครับ เป้นะครับคัดแต่รถสวยเกรด A เท่านั้นนะครับ อยากได้รถนะครับ บอกเลยว่าปรึกษาเป้ได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ รถที่สวยสภาพดีๆนะครับ ราคาถูกนะครับ ราคากลางๆ ได้รถที่คุณภาพเกรด A นะครับ ผมบอกเลยนะครับ รถเราไม่ได้ว่าถูกที่สุดนะครับ แต่เราขายคุณภาพดีที่สุดนะครับ คุณภาพดีที่สุด เอกสารทุกอย่างเนี่ยที่มาที่ไปชัดเจนตรวจสอบได้นะครับ อยากได้รถคันไหนนะ บอกเลยว่าทักมาโทรมานะครับ อยากดูรถตัวจริงนะ ทักมาที่นะครับไลน์นี้เบอร์นี้นะครับ ผมอยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด กรุงเทพมหานครนะครับ อยู่ตรงซอยเสรีไทยสี่แยกมีนบุรีนะครับ มาไม่ถูกโทรมานะครับ อยากดูรถอยากลอง test drive ลองขับได้เลย ลองขับก่อนนะครับ ไม่ต้องนะ เรียกว่าไม่ต้องจองนะครับ test drive ก่อนได้ครับ ไม่ถูกใจนะครับ ก็เปลี่ยนคันได้นะครับ ถูกใจค่อยจองนะครับ หรือถ้าดูคลิปนี้แล้วนะครับ เห็นภาพแล้วโอเคนะครับ ก็โทรจองกับเป้ได้เลยนะครับอ่ะให้ดูก่อนนะครับ สี่หนึ่งศูนย์เก้า ทะเบียนนี้คันนี้นะครับ ราคานะครับ สาม สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับ ผ่อนประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ ได้โฉม Minor Change ปี สิบแปด กระจังหน้าโครเมียมไฟหน้านะครับ multi-reflector ผมให้ดูสเปคก่อนนะครับ สีเดิมๆรายละเอียดรอบรถนะครับ เดิมๆเลยนะครับ ฝากระโปรงเดิมสีเดิมนะครับน็อตไม่มีขยับสักตัวนะครับ หูจับนะครับ มีความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวนะครับ เป็นโครเมียมแบบนี้นะครับ และที่สำคัญดูด้านท้ายนะครับ เป็นปลายดาบซามูไรนะครับ เซ็นเซอร์ถอยมีให้ สอง จุดนะครับ แม็กปัดเงา two-tone นะครับ แบบนี้เลยนะครับ แม็กปัดเงา two-tone นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ เหมือนกันนะครับ มีให้เลือกนะนี่ครับ ตัวเดียวกันโฉมเดียวกันนี่หนึ่งคันสองคันสามคันสี่คันนะครับ เป็นโฉมเดียวกันแต่นะครับ ราคาขึ้นอยู่กับเลขไมล์นะครับ ขึ้นอยู่กับเลขไมล์นะครับ ไมล์เยอะไมล์น้อย ราคาก็ต่างกัน อย่างคันนี้ปี สิบเก้า นะครับ ตัวนี้เป็นโฉม minor change แต่ได้ปี สิบเก้า แล้วนะครับ เป็นรถปลายปีแล้วนะ จะเปลี่ยนโฉมเป็นตัว new แล้วนะครับ คันนี้ก็นะครับ ปี สิบเก้า ยอดจัดได้เต็มฟรีดาวน์ได้นะครับ ราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ ผ่อนงวดละประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย ถึง แปดพัน บาทนะครับ รถสวยๆดีๆ สภาพดีนะครับ สเปคสเปคนี้เลยนะครับ ใครสนใจนะ ทักมาโทรมานะครับ บอกเลยข้อดีของรถคันนี้นะครับ บอกเลยว่าอัลติสเนี่ยเป็นรถที่ห้องโดยสารกว้างนะครับ ขับง่าย เป็นเกียร์ออโต้เจ็ด speed แอร์แบ็กมีให้ถึง เจ็ด ใบนะหลังซ้ายขวาหัวเข่านะครับ เสา A เสา B นะครับ มีให้ครบ แล้วก็มีพวกแอร์เนี่ย แอร์ถึงด้านหลังเย็นๆเลยนะครับ ขับนิ่มดูแลรักษาง่าย ขับได้เป็นล้านกิโลนะครับ ผมบอกเลยว่าต้องอัลติสเท่านั้นนะครับ เป็นรถสามัญประจำบ้านที่ทุกบ้านนะครับควรมีไว้นะครับ เพราะราคาเนี่ยมันจับต้องได้ ป้ายแดงนะครับ ผมเลยบอกเลยว่า แปดแสนกว่าบาทนะครับ แปดแสนถึงเก้าแสนบาท แต่ว่าถ้าซื้อเนี่ยสเปคนี้แบบนี้นะครับ ราคานี้ ได้รถสวยๆเดิมๆนะครับเอาไปใช้นะครับ สี่แสนกว่าบาทเท่านั้นเองบางคันก็ สี่แสน หรือว่า สามแสน กว่านะครับก็มีให้ครบเลยนะครับสวยเดิมราคาถูกนะครับ เก้าสามเก้าหนึ่ง นะครับแบบนี้สเปคนี้นะครับตัว new นะครับตัวนี้นะครับเป็นตัว new โฉมนี้นะครับเป็นตัวรุ่นพี่ของตัวนี้ครับนี่อ่ะนี่คือตัวรุ่นพี่ของเขานะครับรถสภาพเดิมนะครับย้ำว่าเดิมนะครับทุกคันการันตีให้อยู่แล้วนะครับเรื่องโครงสร้างรถเดิมๆนะครับเดิมๆวันนี้ไม่ได้เปิดให้ดูนะครับก็ให้ดูรอบๆก่อนภายนอกภายนอกเนาะถ้าดูคลิปเต็มก็ไปดูที่คลิปด้านล่างได้เลยนะครับสนใจคันไหนทะเบียนไหนทักมาโทรมานะครับอย่างคันนี้ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับได้เป็นตัว new นะครับ หนึ่งจุดหก นะครับตัว new หนึ่งจุดหก เลยนะครับรถสภาพเดิมๆนะครับคันนี้ก็มีให้นะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับผ่อนประมาณหมื่นหนึ่งนะตีว่าหมื่นหมื่นกลมๆครับหมื่นหนึ่งหมื่นกลมๆหรือจะเป็นแบบนี้นะครับไฟหน้า multi-reflector นะครับสวยสภาพเดิมนะครับสวยสภาพเดิมเลยนะครับฟิล์มรอบคันนะครับฟิล์มรอบคันนะครับฟิล์มนะครับบางทีบางคันไม่มีแถมให้นะครับบอกเลยอยากได้ฟิล์มเท่าไหร่หกสิบ สี่สิบ แปดสิบบอกได้เดี๋ยวไปแถมให้นะครับเป็นรถที่บอกเลยว่ารถน่าใช้เพราะรถหน่วยงานประวัติศูนย์นะครับเข้าศูนย์ทุกระยะนะครับดีกว่ารถบ้านแน่นอนนะเข้าศูนย์ทุกระยะเลยนะครับรถเดิมสภาพเดิมนะครับน็อตไม่มีขยับเข้าศูนย์ตลอดนะครับถ้ารถบ้านบางทีไม่มีเงินเปลี่ยนนะก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับแต่นี่คือรถศูนย์นะครับรถเข้าศูนย์ตลอดนะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ต่างๆพวกนี้แล้วก็พวกยางพวกอ่าในเรื่องของน้ำมันเครื่องพวกนี้ครับเราเปลี่ยนให้หมดนะครับมาถึงเราแล้วเราเช็ค คิว ซี ตรวจให้อีกรอบนะครับมันเลยเป็นรถที่ขายดีนะครับที่มาที่ไปชัดเจนเราตรวจสอบได้แบบนี้นะครับรถสวยเดิมดูดีน่าใช้ใครหานะครับทักมาโทรมานะครับ อัลติสสวยๆโฉม Minor Change ปี สิบแปด ปี สิบเก้า ปี ยี่สิบ ปี ยี่สิบเอ็ด มีให้หมดเลยอยากจะรถทักมานะครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับเราเป็นบริษัทใหญ่นะครับดอกเบี้ยถูกนะครับ สองจุดเจ็ดเก้า สองจุดห้าเก้า โปรขับฟรีเก้าสิบวันมีให้ครบเลยวันนี้ผมบอกเลยว่า เอฟ ซี ทุกท่านครับชอบรถคันไหนนะครับทักมาโทรมานะครับเดี๋ยวเป้จะนะครับพาลูกค้าเดินดูนะผมบอกเลยซื้อกับเป้นะครับได้รถสวยๆสภาพดีๆนะครับไปใช้แน่นอนนะครับและบอกเลยว่าผมเลือกรถที่ดีที่สุดให้ลูกค้าเท่านั้นนะครับลูกค้าต้องได้รถได้ผลประโยชน์ที่ดีที่สุดนะครับไม่สวยไม่เดิมไม่ดีไม่ขายให้นะครับดังนั้นรถทุกคันนะจะบอกเลยว่าซื้อกับเป้นะครับเป้ชำนาญการเรื่องรถอัลติสนะครับและเป็นช่างด้วยนะดูรถเป็นสกรีนลูกค้าให้สกรีนรถที่ดีที่สุดให้ลูกค้าได้ดูเรื่องระบบไฟเรื่องห้องเครื่องเรื่องโครงสร้างรถโครงสร้างหลักดูให้ได้หมดเลยนะครับตรวจ คิว ซี นะครับมีมาตรฐานนะครับดังนั้นซื้อกับเป้สบายใจได้วันนี้เป้นะครับฝากไว้ด้วยนะใครสนใจทักไลน์ดีโทรมานะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับสนใจอยากได้รถอยากดูรถทักมาที่เป้เพชรยนต์รถมือสองครับเรามีรถให้เลือกมากกว่าห้าร้อยคันนะครับรวมทั้งบริษัทแล้วนะครับวันนี้เป้ขอตัวลาไปก่อนฝาก เอฟ ซี ท่านกดไลค์กดแชร์ติดตามให้เป้ด้วยนะครับสวัสดีครับ